ทุกการตัดสินใจในชีวิต มักจะนำไปสู่ทางแยกที่ซับซ้อน บางครั้งเรามักถูกล่อลวงด้วยสิ่งที่เราอยากได้ จนลืมไปว่าสิ่งที่เรามีก็มีค่ามากพออยู่แล้ว
จ่ายเสร็จแล้วครับ
ครับ ค่าแรงของวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
งั้นวันนี้พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งครูด้วยนะ เดี๋ยวก่อนพานุวัฒน์
ครับอาจารย์
นี่ก็ใกล้จะม หก แล้ว เธอตัดสินใจได้หรือยังว่าจะเลือกเรียนสาขาอะไร
ผมว่าจะเข้าคณะวิศวะคอมครับ
ดีเลย ตลาดงานก็กว้างครูสนับสนุนนะ แต่ยังไงอ่ะ เธอก็ต้องพยายามอีกนิดนะ เพราะคะแนนวิชาคำนวณเธอไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ ขอบคุณครับ
จ้ะ
นี่พวกเธอ เราไปเจอหนังสือเตรียมสอบเล่มใหม่มา น่าสนใจมาก ราคาก็ไม่แพงนะ เล่มละแค่ห้าร้อยบาทเอง พวกเราไปซื้อกันไหม
อืมห้าร้อยก็ไม่แพงนะ ไว้เดี๋ยวหลังทำจิตอาสาเสร็จเราไปซื้อกันปะ
เสาร์อาทิตย์เนี้ยเราคงไปกับพวกเธอไม่ได้หรอก เพราะว่าเราต้องช่วยยายทำงาน อีกอย่างเราก็มีตังค์อยู่แค่เนี้ย พวกเธอ เรื่องนี้อาจารย์ออกสอบหรือเปล่า
น่าจะออกนะ
อืม นี้ต้องอ่านเยอะแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย
เงิน เงินแค่นี้พอทำอะไรได้วะ
เฮ้ย ตุ้ยมาขนมเรานะ
นั่นสิ เอ็งมาเข้ากลุ่มกับพวกข้าดีกว่า หนังสือไม่ต้องอ่าน จิตอาสาไม่ต้องทำให้ลำบาก แต่รับรองได้คะแนนดี เพิ่มโอกาสเข้ามหาลัยที่เอ็งอยากได้ชัวร์
อาจจะต้องเพิ่มเงินอีกนิดหน่อย แต่รับรองคุ้ม สนใจไหมวะ
อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นน่ะ ทำไงหรอ
ของอย่างนี้ใครก็พูดดังนะจ๊ะ
ถ้าไอ้บอสอยากรู้อะก็เอาเงินมา
แต่ถ้าสองสาวอยากรู้อะตุ้ยคนนี้พร้อมบอกทุกสถานการณ์เลยนะจ๊ะ
เฮ้ย ใครจะไปอยากรู้กัน ไปเถอะก้าวบอส อย่าไปสนใจเรื่องไร้สาระของพวกนี้เลย
ไร้สาระที่ไหนกัน เช่นนั้นท่านผู้ผู้นี้คงต้องแสดงเวทมนต์ให้พวกเธอได้เห็นเสียแล้ว
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ วันนั้นเราไปกับก้าวพวกเธอไม่ได้ไปนี่
ไม่รู้จักคำว่าพลัง เอ ไอ หรือไงเพื่อน เดี๋ยวนี้อะอะไรอะไรก็ใช้ เอ ไอ แทนทั้งหมดนั่นแหละ
ใช่แล้ว นอกจากสร้างรูปให้เรา ยังสามารถทำใบประกาศเกียรติบัตรต่างๆของโรงเรียนให้เราได้อีกด้วย
พวกข้าอยากได้รางวัลอะไรอ่ะ ก็ให้ เอ ไอ เจนให้ทั้งนั้นแหละ ไม่เห็นต้องไปแข่งให้ยุ่งยากเลย
ไม่ต้องตกใจไป นี่ไม่แค่น้ำจิ้ม ที่เด็ดอยู่ตรงนี้
อะไรวะ นี่มันข้อสอบเดือนที่แล้วนี่หว่าไปเอามาได้ไงวะเนี่ย
ก็บอกแล้วไง เอ ไอ บันดาลให้พวกเราได้ทุกอย่าง ไม่เห็นจำเป็นต้องเข้าห้องเรียน ไปท่องหนังสือให้เหนื่อยเลย
ใช่แล้ว พี่ของข้าก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน ดูสิ ตอนนี้ยังสามารถเข้าคณะวิศวะได้เลย พี่ของข้าใช้ เอ ไอ แฮกเข้าไปเอาข้อสอบของโรงเรียน
จากนั้นก็ใช้ เอ ไอ เฉลย เป็นไงล่ะ เจ๋งไหมล่ะเพื่อน
แบบนี้มันโกงไม่ใช่เหรอวะ โกงที่ไหนเขาเรียกว่าใช้ เอ ไอ ในทางสร้างสรรค์ต่างหาก
เห็นแก่เราเป็นเพื่อนกัน ค่าคิดห้าร้อยพอ เล่นกันมาเป็นพวกกับข้า
ถ้าสนใจก็โทรหาพวกข้าแล้วกัน เสียเงินน้อยกว่าแต่ได้ผลลัพธ์ชัวร์
คิดดูนะเพื่อน
ปีที่แล้วพี่ชายของภูก็เข้าคณะวิศวะได้ เหมือนที่บอสอยากเข้าเลยนะ
แต่พี่เขาไม่ได้ตั้งใจเรียนนะ ไม่รู้ทำยังไงถึงได้คะแนนดีจนได้โควต้าไปเลย
นั่นน่ะสิ แต่สามคนนี้ก็ไม่เคยตั้งใจเรียนนะ แต่คะแนนสอบก็ออกมาดีทุกครั้งเลยนะดิม
แต่ยังไงก็ช่างเถอะ อย่าไปสนใจเลยของพันเนี้ย เรามาตั้งใจติวข้อสอบกันดีกว่า
นั่นสินะ
นี่ก็ใกล้จะม หก แล้ว เธอตัดสินใจได้หรือยังว่าจะเลือกเรียนสาขาอะไร
ผมว่าจะเข้าคณะวิศวะคอมครับ
ดีเลย ตลาดงานก็กว้าง ครูสนับสนุนนะ แต่ยังไงอ่ะ เธอก็ต้องพยายามอีกนิดนะ เพราะคะแนนวิชาคำนวณเธอไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ วันนั้นเราไปกับก้าวพวกเธอไม่ได้ไปนี่
ไม่รู้จักคำว่าพลัง เอ ไอ หรือไงเพื่อน เดี๋ยวนี้อะอะไรอะไรก็ใช้ เอ ไอ แทนทั้งหมดนั่นแหละ
ใช่แล้ว พี่ของข้าก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน ดูสิ ตอนนี้ยังสามารถเข้าคณะวิศวะได้เลย พี่ของข้าใช้ เอ ไอ แฮกเข้าไปเอาข้อสอบของโรงเรียน วันนี้ไม่ได้ไปมหาวิทยาลัยเหรอพี่ เห็นพี่ไม่ได้ไปมาเกือบอาทิตย์แล้ว
ไอ้น้องชายมหาลัยเขาไม่มีชื่อไม่ต้องไปทุกวันหรอก
อ้าว แล้วอย่างงี้จะทำข้อสอบได้เหรอพี่
สบายสบายน้องพี่มีอะไรจะบอก ถ้ามีการบ้านก็จ้างให้เพื่อนทำ ไม่งั้นก็ใช้ เอ ไอ generate มีเงินสักอย่างทำอะไรอะไรก็สบาย
แล้วถ้าพี่ต้องไปทำงาน ใช่เถอะครับ ผมจะเอาพี่เป็นแบบอย่าง
นายเกรียงไกร นายจักรพัฒน์ นายพูนพัฒน์ นักเรียนชั้น ม ห้า พบคุณครูธัญชนกที่ห้องปกครองในเวลานี้ค่ะ
ครูไม่คิดเลยว่าพวกเธอจะใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิด ทั้งใช้รหัสปลอมเพื่อเข้าไปในคลังข้อสอบของโรงเรียน และยังใช้ทำใบประกาศปลอมอีกด้วย
พวกผมไม่ได้ตั้งใจครับครู
ไหนครูบอกว่าให้พวกเราใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นครับ
การใช้เทคโนโลยีที่ถูกต้อง มันไม่จำเป็นต้องละเมิดสิทธิผู้อื่นนะ ครูไม่อยากให้ลูกศิษย์ของครู เติบโตไปเป็นคนมีนิสัยทุจริตคอร์รัปชัน เพราะในอนาคต พวกเธอคือกำลังที่สำคัญของชาติ เข้าใจไหม
เข้าใจครับครู
เพราะฉะนั้นการกระทำของพวกเธอในครั้งนี้ ครูจำเป็นต้องแจ้งให้ทางโรงเรียนทราบ ในฐานะครูฝ่ายปกครอง ครูจะพักการเรียนพวกเธอสองสัปดาห์ เย็นนี้พวกเธอเอาหนังสือไปให้ผู้ปกครองทราบด้วย เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับครู ขอบคุณครับ
ดีมเราไปโรงอาหารกันไปหาอะไรกิน
กินก๋วยเตี๋ยวไหม
ได้ เฮ้ยดูพวกมันดิ
พ่อครับ
หืม
ผมขอโทษนะครับพ่อที่ทำให้พ่อผิดหวัง
พี่เสกเขาถูกไล่ออกจากมหาลัยนะลูก
หึจริงเหรอครับพี่
จริงสิเพราะพี่ไม่ตั้งใจเรียนเล่นแต่เกม พี่ขอโทษนะภูที่ทำให้ภูผิดหวัง พี่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเลย
ไม่เป็นไรพี่ สำหรับผมพี่คือไอดอลเสมอ
พ่อดีใจนะที่เห็นลูกสองคนรักกัน จำคำพ่อไว้เสมอนะลูก การรู้จักพึ่งพาตนเอง ความขยันหมั่นเพียรเนี่ย รวมถึงความซื่อสัตย์สุจริต ความมีวินัย มันจะเป็นเกราะคุ้มกัน ให้เราประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือการเรียนต่างๆ อืม
เออ บอส ได้ข่าวว่าอาทิตย์ที่แล้วพวกครูโดนพักการเรียนเหรอ
อืม ใช่ แต่เหมือนว่าเราจะเห็นพวกนั้นมาเรียนแล้วนะวันเนี้ย
แต่เราดีใจนะ ที่พวกเราสามคนยังได้ช่วยกันติวหนังสือกันอยู่แบบนี้
ใช่
หนุ่มเพื่อน
อืมอันนี้
ของฝาก
ของฝากโอ้ขอบคุณ เพื่อน
ขอบคุณนะที่ให้เรายืม
ไม่เป็นไร
และขอบคุณที่ไม่เป็นเหมือนเรา
มันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะ
อ้าว แล้วเราจะเข้ามหาลัยได้ไหมเนี่ย เราเพิ่งอ่านหนังสือเอง
ไม่รู้สิ แต่เราก็ทำมันอย่างเต็มที่แล้วนะ
และอีกอย่างเราก็มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์มาเพื่อนตั้งสามคนน่ะ
สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าเราจะเลือกเดินทางไหน สิ่งสำคัญที่สุดอาจไม่ใช่ปลายทาง แต่เป็นการเดินทางที่เราได้เลือกที่จะก้าวเดิน และเป็นผลลัพธ์ของการกระทำที่เราได้ทำลงไป
เฮ้ย ชื่อพวกเรา
ผ่านไป